เพื่อความเป็นสัพพะสิริมงคล แก่ชีวิต แก่ครอบครัว แก่การดำเนินชีวิต ของเรา ในเช้าของวันนี้ ตรงกับเช้าของวันพุธ ที่ 17 เดือนมกราคม ปีพุทธศักราช 2567 วันนี้ก็เป็นอีกเช้าของวันหนึ่งที่จะได้มาพูดธรรมะ ให้เราท่านทั้งหลายได้ฟัง เพื่อที่จะได้น้อมนำ ไปปรับใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวัน ดังนั้นตื่นเช้าขึ้นมาแล้วโยมก็ให้เราท่านทั้งหลายได้เอาห้าเอาในการนำเอาไปปฏิบัติ ในการปฏิบัติหน้าที่การงานของเรา วันทั้งวัน ของเราก็จะเป็นวันที่ดีเป็นวันที่เป็นมงคล โดยเฉพาะให้เราท่านทั้งหลายได้เอารอยยิ้มมาล้างหน้า เอามัทุรสวาจามาล้างปาก เอาหยาดเหงื่อแห่งความลำบากมาล้างความยากจน เอาความดีของคนอื่นมาล้างกิเลสเรา เอาธรรมะของพระพุทธเจ้ามาล้างใจ นี่ให้เราท่านทั้งหลายได้นำเอา ไปปฏิบัติในเช้าของวันนี้ วันทั้งวันของเราก็จะเป็นวันที่เป็นมงคลนั่นเอง ก็เจริญพรต้อนรับญาติธรรมของเราทุกท่านทุกคนนะ200 กว่าท่านที่เข้ามาชมไลฟ์สดตอนนี้แล้วขอคนละ100 แชร์นะโยมนะ100 กลุ่ม100 บุคคล เป็นการบูชาธรรมของพระอาจารย์ในค่ำคืนนี้ หรือใครสามารถแชร์ได้มากกว่านี้ก็สาธุโข อนุโมทนาบุญด้วยเจ้าค่ะสาธุ เป็นประจำทุกเช้านะโยมนะรายการของเราก็จะได้ มาเรียกให้เราลุกปลุกให้เราตื่นในการที่จะมาฟังธรรมะ มาทำหน้าที่ของเราต่อไป นะฮะแล้วก็ จะได้เชิญชวนเราท่านทั้งหลายได้ร่วมกัน เริ่มต้นวันใหม่ด้วยความเป็นสัพพะสิริมงคลด้วยการ ฟังธรรมเสร็จก็จะได้ร่วมกันทำวัดสวดมนต์ นะ เอาละญาติโยมสาธุชนเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาในเช้าของวันนี้นะฮะก็จะได้หยิบยกนำเอาธรรมะมาต้อนนำเอาคำสอนมากล่าว ให้กับบรรดาเราท่านทั้งหลายได้ฟังกัน สารธรรมที่พระอาจารย์จะนำมาพูด ในเช้าของวันนี้ ขอพูดธรรมะแบบ สั้นๆนะ ธรรมะแบบ เป็นข้อคิด นะ ย่อๆให้เราท่านทั้งหลายได้นำไปปฏิบัติ โดยเฉพาะคนทุกวันนี้นี่มีความทุกข์กันมาก ทุกข์เพราะปากเพราะท้อง นะ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาต่างๆ เศรษฐกิจการเงินการงานการเมือง หรือการใช้ชีวิตที่มันฝืดเคือง นะ หรือ ชีวิตมันไม่ได้เป็นไปดั่งที่เราท่านทั้งหลายได้คิดได้หวังเอาไว้ เราท่านทั้งหลายก็เลยทุกข์ ทุกข์เพราะเรื่องตนเอง ทุกข์เพราะเรื่องคนอื่น ทุกข์เพราะสิ่งรอบข้างที่เราท่านทั้งหลาย กำลังเผชิญกับมันอยู่นะ ฉะนั้นสารธรรมที่พระอาจารย์จะนำมาพูดในเช้าของวันนี้ก็เลยจะพูดเกี่ยวกับ ปล่อยวางคลายทุกข์แบบง่ายๆ ดังที่พระอาจารย์พูดอยู่เป็นประจำว่าโลกมีไว้ให้เหยียบ ไม่ได้มีไว้ให้แบก ความทุกข์ปัญหาอุปสรรคมีไว้ให้เห็น ไม่ได้มีไว้ให้เป็น ดังนั้นจะเป็นคนแบกทุกข์แบกโลกนะโยมนะ ถ้าเป็นคนแบกทุกข์แบกโลกมันก็หนัก ถ้าไม่อยากหนักก็ต้องปล่อยวาง แล้วก็ต้องเห็นทุกสิ่งทุกอย่างนี่เป็นเรื่องปกติธรรมดา และที่สำคัญต้องปล่อยวาง มันจะทำให้เราคลายทุกข์ นะ ปล่อยวางคลายทุกข์แบบง่ายๆทำยังไงตั้งใจฟังให้ดี โดยเฉพาะสิ่งที่เราเป็นทุกข์ใจในปัจจุบันนี้โยมสาเหตุส่วนหนึ่งมาจากโลกปัจจุบันที่เปลี่ยนแปลงไป เราเองต้องอยู่ในโลกนี้ โลกแห่งการเป็นเหยื่อ ความเจริญด้านวัตถุ สิ่งล่อใจมีมากเลยโยม ทำให้กิเลสมากขึ้นตามลำดับ ดังนั้นโยมการปล่อยวางทั้งด้านวัตถุ ที่เป็นรูปธรรม แล้วก็การปล่อยวางทางด้านจิตใจที่เป็นนามธรรมนี่ จึงเป็นหนทางให้เราคลายทุกข์ลงได้ นะฮะ เช่นไฮเทคเกินไปก็ทำตัวให้ โลเทคบ้าง นะฮะ เคยขับรถ ก็ลองปล่อยแล้วมาขึ้นรถเมล์บ้าง นะ เคยเอะอะโวยวายไม่พอใจเมื่อมีใครทำไม่ถูกใจก็ต้องหัดเฉยให้อภัยบ้าง นะ เคยแต่งตัวพิถีพิถันก็มาแต่งตัวตามสบายบ้างอย่างนี้เป็นต้นนะโยมนะ <laughs> ก็คือปรับ จิตปรับใจปรับกายปรับตัวปรับหางปรับหัวปรับความชั่วให้กลายเป็นความดี ปรับจากความที่มีรสนิยมเลิศหรู อลังการลองเปลี่ยนมาเป็น ธรรมดาดูสินะฮะ โยมการปล่อยวางก็คือ ปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นในสิ่งทั้งปวง ข้อนี้สำคัญที่สุดในการคลายเครียดทุกวิธี ที่กล่าวมาแล้วข้างต้นเพราะเป็นการตัดต้นตอของความทุกข์ทั้งมวลลงได้ โยมเมื่อยึดมั่นถือมั่นมากก็ต้องทุกข์มาก ใช่ไหม ถ้าปล่อยวางลงได้มากก็เบามากสุขมาก แล้วความเครียดเนี่ยก็จะลดลงหรือหายไปเลย ยึดมั่นสิ่งใดก็จะทุกข์เพราะสิ่งนั้น นะฮะ ยึดมั่นในสิ่งใดก็จะเป็นทุกข์ เพราะสิ่งนั้นฉะนั้นพระพุทธเจ้าท่านจึงตรัสเอาไว้ว่า สัพเพธัมมานารังอภินิเวสายะ นะ แปลเป็นภาษาไทยก็คือสิ่งทั้งปวงไม่ควรเข้าไปยึดมั่นถือมั่น นี่เป็นหลักธรรมชั้นสูงขั้นวิปัสสนาในทางพระพุทธศาสนาเลยนะโยมนะ แต่สำหรับเราปุถุชนนั้นโยมนะยังยึดมั่นถือมั่นอยู่เพราะยังมีกิเลสอยู่ นะ จะปล่อยวางให้เด็ดขาดนั้นยังทำไม่ได้หรอกนะเพราะฉะนั้นโยมใครจะยึดมั่นในเรื่องอะไรก็ยึดเถิด แต่อย่ายึดให้มากเกินไป นะเพราะสิ่งทั้งปวงในโลกนี้ มันไม่เที่ยงแท้แน่นอนมันเป็นทุกข์มันตกอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้ ต้องพังสลายไปในที่สุด และไม่มีอะไรเป็นของเราที่แท้จริงเลย นะฮะ สรรพสิ่งคือของใช้อย่าเข้าใจว่าเป็นของฉัน ของทุกสิ่งทุกอย่างก่อนที่เราจะครอบครองคนอื่นเขาเป็นเจ้าของมาก่อน เมื่อเราตายไปปั๊บ ทรัพย์สมบัติสิ่งของตัวนี้มันก็จะตกเป็นของคนอื่นคนอื่นก็จะเป็นเจ้าของ ฉะนั้นไม่มีอะไรที่จะเป็นของเราที่แท้จริงเลย แม้กระทั่งลมหายใจนี่โยม นะ เห็นได้ชัดเมื่อคนเราตายโยมเราทุกสิ่งเราต้องทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างไว้หมดสิ้นแล้วก็จากโลกนี้ไป นำไปได้แต่บุญและบาปติดตัวไปเท่านั้นนะโยมนะ นอกนั้นต้องทิ้งไว้ทั้งสิ้นมอบให้โลกเขาไป แม้ร่างกายนะเขายังเอาไปเผาไฟ เพราะได้ยืมของโลกมาชั่วคราว นะฮะ ดังนั้นวิธีการปล่อยวางมีหลายอย่างโยมสำหรับคนเราที่ยังไม่อาจปล่อยวางทุกอย่างได้ก็ควรที่จะใช้การปล่อยวางแบบง่ายๆไปก่อน คือรู้จักปิดหูปิดตาแล้วก็ปิดปากเสียบ้าง เหมือนรูปปริศนาธรรมของลิง3ตัว ตัวหนึ่งนี่มันก็จะปิดหู นะฮะตัวหนึ่งมันก็จะปิดตาตัวหนึ่งมันก็จะปิดปากนะฮะ เขาถึงบอกว่าปิดหูซ้ายขวา ปิดตาสองข้างปิดปากเสียบ้างจะได้นั่งนอนสบาย นะฮะ หมายความว่ายังไงโยมคนเราบางครั้งนี่แม้ไม่ใบ้ก็ทำเหมือนเป็นใบ้เสียบ้าง แม้ไม่หนวกก็ให้ทำเหมือนหนวกเสียบ้าง นะ แม้ไม่บอดก็ทำให้บอดเสียบ้าง นะ ทำเป็นนะโยมนะไม่ใช่ทำให้บอดจริงๆ <laughs> ไม่ใช่ทำให้ใบ้จริงๆไม่ใช่ทำว่า ให้หนวกจริงๆนะ โยมถ้าทำเป็นคนรู้เห็นไปหมดแล้วโยมก็เท่ากับไปแสหาความทุกข์ใส่ ตัวนะ ของเราโดยไม่หยุดหย่อน สมมติว่า เราเห็นคนรักหรือลูกหลานไปทำบางสิ่งบางอย่างอันไม่น่าพอใจ บางครั้งเราก็ทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นเสียบ้าง เพราะถ้ารู้เห็นมากเนี่ยมันก็วุ่นวาย นะจะทำให้เครียดมาก เช่นในบางครั้งบางคน แม้ตนไม่รู้ไม่เห็นไม่ได้ยิน แต่ได้พยายามสืบเสาะให้มันเห็นจนได้แล้วในที่สุด ก็มานั่งทุกข์นอนทุกข์เพราะไม่มีอุบายรักษาใจหรือปล่อยวางไม่เป็น เพราะฉะนั้นโยมอุบายในการคลายเครียดเช่นนี้ นะฮะ ท่านจึงกล่าวเป็นกรว่าปิดหูซ้ายขวาปิดตาสองข้างปิดปากเสียบ้าง จะนั่งนอนสบาย นะท่านทั้งหลาย ไม่บอดก็ลองทำตัวให้บอดเสียบ้าง ทำเป็นบอดเสียบ้างไม่หนวกก็ทำเป็นหนวกเสียบ้าง นะไม่ใบ้ก็ลองทำตัวเป็นใบ้เสียบ้างนะ มันจะคลายเครียด มันจะคลายทุกข์ให้เราได้นะโยมนะ ทีนี้ในการปล่อยวางการยึดมั่นนั้นโยมคนเราจะต้องเห็นพระไตรลักษณ์ว่าขันธ์ห้าหรือทุกสิ่งทุกอย่างในโลกเนี่ย อันย่อเหลือแต่รูปกับนามว่ามันตกอยู่ในอำนาจของพระไตรลักษณ์คือไม่เที่ยง เป็นทุกข์และเป็นอนัตตาคือหาเจ้าตัวของที่แท้จริงไม่ได้ นะ หาเจ้าของที่แท้จริงไม่ได้นั่นเอง ความทุกข์หรือความเครียดของคนเรานี่ไม่ใช่น้อยที่เกิดจากการยึดมั่นถือมั่น บางคนแม้จะตายแล้วโยมก็ยังไม่ยอมปล่อยวาง ชีวิตมีแต่หนักอึ้งเพราะแบกแต่ภาระการงานแล้วก็ยึดมั่นเอาไว้ นะ ก็เลยทำให้ตายไปแล้วไม่สงบจิตเศร้าหมองพระอาจารย์พูดอยู่เป็นประจำถ้าจิตเศร้าหมองไม่ผ่องใสตายไปแล้วมันก็จะไปทุคตินั่นแหละ ฉะนั้นก่อนที่จะตายท่านจึงพยายามในการที่จะให้เราทำจิตให้ผ่องใส ให้ปล่อยวางนะตายไปแล้วสุคติก็เป็นอันหวัง ฉะนั้นพระอาจารย์จะมา แนะนำวิธีปฏิบัติเพื่อเกิดความปล่อยวางนะโยมนะ สำหรับใครที่ยังปล่อยไม่ได้วางไม่ได้ พระอาจารย์มีวิธีในการที่จะให้เราท่านทั้งหลายได้ปล่อยวาง ปล่อยวาง มันจะทำให้เราคลายทุกข์ แบบง่ายๆโยมนะวิธีปฏิบัติให้เกิดการปล่อยวางอันเป็นอุบายแก้ทุกข์หรือคลายเครียดอย่างหนึ่งนั้น คือทำอย่างไรโยม ในที่นี้พระอาจารย์จะขอเสนออุบายแก้ทุกข์หรือคลายเครียดให้เกิดการปล่อยวางลงได้ นั่นก็คือหนึ่ง ฟังดีๆนะโยมนะ เมื่อเกิดอะไรขึ้นโยมให้รวมลงในพระไตรลักษณ์ให้หมด คือถ้าอะไรเกิดขึ้นกับชีวิตเราโยมไม่ว่าดีหรือไม่ดีก็ให้รวมลงไปว่าสิ่งเหล่านั้นไม่เที่ยง มันเป็นทุกข์และเป็นอนัตตา ไม่มีอะไรเป็นของเราที่แท้จริงเลย จึงไม่ควรเข้าไปยึดมั่นถือมั่น ถ้ารวมลงในพระไตรลักษณ์ได้โยมใจมันจะเบาแล้วก็จะว่าง นะ แต่ ถ้าตรงกันข้ามโยมนะ ใจมันก็จะหนักแล้วก็จะเครียดจะมีแต่ความร้อนรนกระวนกระวายนั่นเอง นะ แล้วก็วิธีที่สองโยมให้เห็นว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิดขึ้น สิ่งนั้นต้องดับ ไปเป็นธรรมดา คือให้ยอมรับความจริงว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นล้วนแต่ต้องดับไปในที่สุดทั้งสิ้น แม้แต่ดวงอาทิตย์ก็ต้องดับโยมโลกนี้ก็ต้องสลายไม่วันใดก็วันหนึ่ง แต่ยังไม่ถึงช่วงยังไม่ถึงช่วงในเร็วๆนี้ นะไม่มีอะไรเหลือนะฮะดังที่พระอัญญาโกณฑัญญะได้ดวงตาเห็นธรรมครั้งแรกว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งมีการเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งนั้นทั้งหมด ก็มีการดับไปเป็นธรรมดา ยกตัวอย่างเช่นคนเราเมื่อมีการเกิดก็ต้องมีการตายเป็นธรรมดาใช่ไหมโยม ไม่มีใครที่จะอยู่ค้ำฟ้าหรอกโยมวันนี้อยู่ใต้ชายคา วันข้างหน้าก็ต้องอยู่ใต้ฝาโลงด้วยกันทุกคน คือเมื่อมีคนเราเมื่อมีการเกิดก็ต้องมีการตายเป็นธรรมดา แม้ปัญหาความยุ่งยากในชีวิตอะไรก็ตามโยมที่ยังแก้ไม่ได้ แก้ไม่ตกเมื่อมันเกิดขึ้นมันก็ต้องมีการดับไป ไอ้ปัญหาที่เราพยายามในแก้สิ่งนั้นสิ่งนี้เราพยายามในการที่จะแก้มันแก้ไม่ได้ก็ปล่อยไปโยม เดี๋ยวกาลเวลาเนี่ยมันจะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันดับไปเอง นี่คือกฎของธรรมชาติอย่างหนึ่งของสิ่งทั้งหลายนะโยมนะ ไม่ต้องไปบังคับหรือยึดมั่นถือมั่นจนมากเกินไปนะเพราะถือมั่นมากก็ทุกข์มากแล้วก็ทำให้เครียดด้วยนะโยมนะ ไม่ใช่ไม่เครียดนะโยมเครียดไหมเครียดนะฮะฉะนั้นต้องพยายามในการที่จะมองแบบนี้ทำแบบนี้นะ และประการที่สามโยมอย่าแบกงานไว้มากเกินไป นะคืออะไรโยมการแบกงาน มากเกินไปนั้นมันหนักมันเครียดมันวุ่นวายแล้วก็ทุกข์ใจมากเนี่ยอาตมาภาพเจออยู่เป็นประจำนะไอ้ความทุกข์ที่มันเกิดจากการที่เราหักโหมบ้าง แบกมันไว้มาก นะคิดหนักบ้าง หาเงินหาทองหาศรัทธาที่ไหนเนาะในการที่จะมาสร้างมาทำ เราไม่หาเราไม่ สร้างไม่ทำก็ไม่รู้ใครเขาจะมาทำกับเรา มาทำให้เรา นะ ทุก <coughs> โดยเฉพาะบอกบุญจะได้ <coughs> ปัจจัย มาไหมเนาะโยมจะร่วมหรือเปล่าเนาะ ก็ทุกข์แสนทุกข์นะโยมนะไม่ใช่ไม่ทุกข์นะอาตมาภาพเนี่ย เป็นคนที่ทุกข์คนหนึ่งแหละแต่อาตมาภาพก็พยายามในการที่จะหาวิธีในการที่จะ ไม่ให้ความทุกข์มันเกิดขึ้น นะ ดังนั้นอย่าแบกงานไว้มากจนเกินไปคือการแบกงานมากเกินไปนั้นมันหนักมันเครียดมันวุ่นวายนะโยมนะ แล้วก็ทุกข์ใจมากเลยนะแม้เราจะทำใจว่าเราจะทำงานด้วยใจว่าง ไม่ยึดมั่นถือมั่นแต่เมื่อเราไปรับงานมาแบกไว้มากใจจะสงบได้ยาก และงานจะเสียได้ง่าย เพราะทำไม่ทัน แล้วก็จะเป็นเหตุให้เกิดความตึงเครียดทั้งทางด้านร่างกายและจิตใจฉะนั้นโยมผู้ที่ ได้ ความสงบสุขที่เรียกว่าสันติบทนั้น ต้องเป็นคนไม่แบกงานไว้มากจนเกินไป คือต้องเป็นคนมีงานไม่มากจนเกินไป ที่เรียกว่าอัปปกิจโจก็คือมีงานน้อย ทำงานแค่พอประมาณ แก่ความรู้ความสามารถของตนจึงจะเกิดความเบากายเบาใจได้ง่าย คือให้วางงานลงเสียบ้าง นะฮะถ้าไม่วางมันก็จะหนักอยู่ตลอดนั้น นะฮะแม้เราปุถุชนไม่อาจจะวางได้ตลอด แต่วางลงเสียบ้าง นะแล้วก็จะคลายเครียดได้ มันจะคลายทุกข์ได้เช่นกัน จึงไม่แปลกที่พระอาจารย์ทำไมบางทีต้องเดินทางไป ต่างจังหวัดต่างประเทศไปเที่ยว ก็เป็นการวางภาระหน้าที่การงานตัวเองในการที่จะไปผ่อนคลายนั่นแหละในการไปอยู่กับธรรมชาติไปอยู่กับสายน้ำไปอยู่กับป่าเขาลำเนาไพร ให้ธรรมชาติเหล่านี้มันดึงดูดความเครียด มันต้องปล่อยวางนะโยมนะถ้าไม่ปล่อยวางเนี่ยโอ้ยโยมไม่ปลดปล่อยมันก็เก็บกดมันระเบิดนะ ความเครียดเนี่ยมันไม่ดีนะโยมนะอาจจะทำให้เราเป็นโรคนั่นโรคนี่ได้ โรค เส้นโลหิต ตีบเส้นโลหิตแตกเป็นโรคนั่นโรคนี่ได้ฉะนั้นก็พยายามในการที่จะหาวิธีในการที่จะปลดปล่อย ในการไปพักผ่อนไปเที่ยวไปเห็นสิ่งนั้นสิ่งนี้มันก็เจริญหูเจริญตามันก็คลายเครียดแล้วมันก็ได้ไอเดียดีๆในการที่จะมาพัฒนาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงวัดของเรา ฉะนั้นใครจะว่าอาตมาภาพยังไงก็แล้วแต่ ไม่ใช่ว่าไม่สนนะแต่พยายามในการที่จะ ไม่นำมาใส่ใจ ให้ตัวเองทุกข์ นะฉะนั้นปีปีหนึ่งเดือนเดือนหนึ่งพระอาจารย์จึงพยายามในการที่จะปลีกเวลาในการที่จะให้เวลาตัวเองไปเที่ยวไปดูนั่นดูนี่ นะเพื่อที่จะเป็นการคลายเครียดนั่นแหละ นะ โอ้ถ้าไม่ไปแบบนั้นมัวแต่อยู่วัดหมกมุ่นอยู่กับงานกับการมันเครียดนะโยมนะ ในการบริหาร คน บริหารงานบริหารนั่นบริหารนี่ นะ ฮะถ้าเราไม่รู้จักวิธีในการที่จะ ปลดปล่อย หรือไม่รู้จักปล่อยวาง มันก็จะทำให้เราเครียดทำให้เราทุกข์ นะเมื่อเครียดเมื่อทุกข์มันก็จะส่งผลให้สุขภาพร่างกายของเราย่ำแย่อ่อนแอ เหมือนในช่วง ออกพรรษาใหม่ๆอาตมาภาพเครียดมากเพราะมีงานเยอะอยากจะอยู่วัดอยากจะเตรียมงานอยากจะจัดงาน แล้วก็เครียดกับการบอกบุญว่าโยมจะร่วมบุญจะได้ปัจจัยในการที่จะมาสร้างวังพญานาคหรือเปล่าเนาะเครียดถึงขนาดถ่ายออกเป็นเลือดเลย นอนไม่หลับก็มี นะโยมนะแต่ทุกวันนี้อย่าคิดว่าอาตมาภาพนอนหลับนะบางทีนี่นอนไม่หลับ นะคิดนั่นคิดนี่นะฮะฉะนั้นก็ต้องหาวิธีในการที่จะปล่อยวาง นะฮะ วิธีที่4โยมนะการปล่อยวางคลายทุกข์แบบง่ายๆวิธีที่4ก็คือให้ปฏิบัติพร้อมกับกำหนดลมหายใจเข้าออก นะ คือในการนำธรรมะขั้นปล่อยวางมาปฏิบัตินั้น ถ้าเราปฏิบัติในขณะเจริญกรรมฐานเช่นกำหนดลมหายใจเข้าออกเนี่ย หายใจเข้าหายใจออกเนี่ยโยม ก็ให้กำหนดดังนี้นะโยมนะเมื่อหายใจเข้าก็ให้ภาวนาว่าปล่อยวาง เมื่อหายใจออกก็ภาวนาว่าปล่อยวาง ปล่อยวางอะไรโยม คืออะไรก็ได้โยมที่ทำให้ยุ่ง ปล่อยวางมันให้หมดนะโดยเฉพาะปล่อยวางนามรูปนะ ที่จะให้เข้าไปยึดมั่นว่าเป็นตัวเป็นตนเป็นเราเป็นเขา เมื่อหายใจเข้าก็ภาวนาว่าปล่อยวาง ปล่อยวางนะเมื่อหายใจออกก็ปล่อยวางแม้ที่สุดร่างกายของเราก็ต้องปล่อย แล้วมันก็จะเบาจะรู้สึกเย็นขึ้นมาเลยนะโยมนะ เหมือนที่พระอาจารย์ว่าโลกมีไว้ให้เหยียบไม่ได้มีไว้ให้แบกความทุกข์ปัญหาอุปสรรคมีไว้ให้เห็นไม่ได้มีไว้ให้เป็นดังนั้นอย่าเป็นคนแบกทุกข์แบกโลกแบกไว้มันก็หนัก ไม่อยากหนักก็ต้องปล่อย ต้องวาง ใช่ไหมโยม นะทีนี้วิธีที่5ก็คือให้ทำงานด้วยความไม่ยึดมั่น คือทำงานเพื่องานเพื่อความสำเร็จของงาน ทำความดีเพื่อความดีไม่ใช่ทำเพื่อยศ เพื่อตำแหน่งเกียรติยศชื่อเสียง ไม่ใช่ทำเพื่อตัวเราเพื่อของเรา นะดังที่อาตมาภาพว่าอาตมาภาพถ้าจะทำเพื่อตัวเองนะ ไม่ต้องสร้างอะไรเลยโยม นะไปเทศไป ออกกิจนิมนต์นี่เก็บปัจจัยอย่างเดียวเก็บปัจจัยอย่างเดียวถ้าจะทำเพื่อครอบครัวตัวเองให้แม่ให้น้องให้แม่ให้แม่น้องแม่น้องนี่ แม่และน้องนี่สบายไปแล้วโยม แต่อาตมาภาพไม่ทำอย่างนั้นทำเพื่อวัดทำเพื่อศาสนาจริงๆนะ ในตลอดระยะเวลา2 ปีที่เราโยมก็เห็นอยู่สร้างนั่นสร้างนี่ทำนั่นทำนี่ คนนั่นคนนี่มาขอ โอ้ถ้าจะไม่ให้นี่เก็บไว้นี่อาตมาภาพว่าโอ้มีเงินเยอะ แต่ทุกวันนี้นี่เราทำไปเราให้ไปปัจจัยแทบไม่เหลือแทบไม่มีโยมบางท่านบางคนโอ้มันจริงเหรอว่าอย่างนั้นโอ้อยากให้โยมได้เข้าใจ ก็ยังโชคดีที่มีแม่แม่ญาติธรรมหลายท่านหลายคนเข้าใจแล้วก็ร่วมบุญช่วยเหลือพระอาจารย์อยู่ตลอด เป็นคนที่ไม่มีปัจจัยเท่าไหร่นะโยมนะ แต่บางคนโอ้จริงเหรอว่าอย่างนั้น จริงนะโยมนะเพราะเราทำ เพื่อวัดทำเพื่อศาสนาจริงๆไม่ได้ทำเพื่อตนเอง ไม่ได้ทำเพื่อพ่อเพื่อแม่ พ่อแม่อาตมาภาพเลยก็ยังลำบากอยู่น้องก็ยังลำบาก นะโยมนะ อาตมาภาพไม่ได้ให้ท่านเยอะนะโยมนะ ทำบุญกับท่านเป็นเดือนเดือนละ 3,000 แค่นั้นแหละ นะฮะ บางที ที่จริงก็อยากให้เยอะกว่านั้นอยู่เราไม่มี <laughs> พอเรามีเราก็ ใช้เราก็ทำบุญเราก็สร้างนั่นสร้างนี่ นะฮะ ดังนั้นญาติโยมสาธุชนท่านผู้ฟังธรรมทั้งหลาย ให้ทำงานด้วยความไม่ยึดมั่น คือทำงานเพื่องานเพื่อความสำเร็จของงานทำความดีเพื่อ ความดีไม่ใช่เพื่อยศเพื่อตำแหน่งชื่อเสียงเกียรติยศ ไม่ใช่ทำเพื่อตัวเราเพื่อของเรา นะ วัดเนี่ยเราก็ไม่ได้สร้างเพื่ออาตมาภาพหรอกก็สร้างเพื่อศาสนาเพื่อสังคมเพื่อชาวบ้าน นะ ถ้าทำอย่างนั้นโยมมันจะ วุ่นวายใจนะ ถ้าเราว่าทำเพื่อที่จะให้ ถ้าเรายึดมั่นนะ เพื่อที่ให้ มีชื่อเสียงเกียรติยศให้คนสรรเสริญถ้าทำอย่างนั้นมันจะวุ่นวาย เมื่อสิ่งทั้งหลายไม่สมใจตน นะฉะนั้นจงทำงานไปพร้อมกับให้ความรู้สึกเสมอว่าทำความดีเพื่อความดี ทำงานเพื่อความสำเร็จของงานทำด้วยความเพลิดเพลิน นะไม่รีบร้อนจนเกินไปเพราะในที่สุดโยมเราก็ต้องปล่อยวางหมดทุกสิ่งทุกอย่างแม้ไม่ปล่อยก็ต้องปล่อย เมื่อเราต้องจากโลกนี้ไปนั่นเองนะฮะ แล้วก็วิธีที่6ก็คือให้ถือหลักพุทธภาษิตที่ว่าสิ่งทั้งปวงไม่ควรยึดมั่นถือมั่นเมื่อปล่อยวางลงได้ก็เป็นสุข ดังคำกรว่าสิ่งทั้งปวงควรหรือจะถือมั่น เพราะว่ามันก่อทุกข์มีสุขไฉน ยึดมั่นมากทุกข์มากลำบากใจปล่อยวางได้เป็นสุขทุกคืนวัน นั่นเอง ดังนั้นหากเราท่านทั้งหลายใช้วิธีแก้ทุกข์หรือคลายเครียดดังที่พระอาจารย์ว่ามาตั้งแต่ ข้อแรก จนถึงข้อสุดท้ายนิยมก็จะทำให้ความทุกข์ความเดือดร้อนที่เกิดขึ้นนี่ บรรเทาเบาบางลง ความเครียดก็จะลดลง แล้วความสุขความสงบก็จะเข้ามาแทนที่โดยอำนาจ การประพฤติธรรม นะ ทีนี้โยมแม้อุบายคลายเครียดบางอย่างจะเป็นธรรมะชั้นสูงแต่ก็เป็นหลักธรรมในพระพุทธศาสนาที่เราสามารถในการที่จะนำมา ประยุกต์กับชีวิตประจำวันของเราได้ นะฮะ หากเข้าใจในหลักการปฏิบัติเพียงพอเพราะว่าผู้ใดประพฤติธรรม นะโยมนะ ธรรมก็พระธรรมก็ย่อมจะคุ้มครองผู้นั้น ถ้าธรรมที่เราประพฤติแล้วเนี่ยย่อมนำความสุขมาให้การที่เราได้รับความสุขความเจริญนั้นก็คืออานิสงส์หรือประโยชน์แห่งการประพฤติธรรมนั่นเอง ฉะนั้นก็ฝากให้เราท่านทั้งหลายได้เป็นข้อคิด ปล่อยวางคลายทุกข์แบบง่ายๆ แบบไหนละโยม ปิดหูซ้ายขวาปิดตาสองข้างปิดปากเสียบ้างจะได้นั่งนอนสบาย แล้วก็ให้ปฏิบัติว่าเมื่อมีอะไรเกิดขึ้นก็ให้ รวมทุกสิ่งทุกอย่างลงในไตรลักษณ์ นะฮะดังที่พระอาจารย์ว่ามา ก็แล้วประการต่อมาก็ให้เห็นว่าสิ่งใดที่เกิดสิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นสิ่งนั้นต้องดับ ไปเป็นธรรมดา แล้วก็อย่าแบกงานไว้มากจนเกินไป นะฮะ ให้ปฏิบัติพร้อมกับกำหนดลมหายใจเข้าออกปล่อยวางปล่อยวางดังที่อาตมาภาพว่า ทำงานด้วยความไม่ยึดมั่นถือมั่น นะฮะ แล้วก็ให้ใช้หลักพุทธภาษิตว่าสิ่งทั้งปวงไม่ควรที่จะยึดมั่นถือมั่น นะ สิ่งทั้งปวงควรหรือจะถือมั่น เพราะว่ามันก่อทุกข์มีสุขไฉน ยึดมั่นมากทุกข์มากลำบากใจปล่อยวางได้เป็นสุขทุกคืนวัน ดังที่พระอาจารย์ว่ามาแต่เบื้องต้นว่าโลกมีไว้ให้เหยียบ ไม่ได้มีไว้ให้แบก ความทุกข์ปัญหาอุปสรรคมีไว้ให้เห็นไม่ได้มีไว้ให้เป็นดังนั้นอย่าเป็นคนแบกทุกข์แบกโรค แบกไว้มันก็หนักถ้าไม่อยากหนักก็ต้องปล่อยวาง แล้วก็ต้องเห็นทุกสิ่งทุกอย่างเป็นเรื่องปกติธรรมดาเพียงแค่นี้ ใจเรามันก็จะโล่งใจเรามันก็จะว่างใจของเรามันก็จะปล่อยวางความทุกข์ นะ ลงได้นั่นเองฉะนั้นก็ หวังอย่างยิ่งนะโยมนะจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยให้เราท่านทั้งหลายได้นำไปคิด แล้วก็นำไปปรับใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวันนั่นเอง เอาแหละญาติโยมสาธุชนเหลือบดูเวลาและต่อไปก็จะได้ นำพาเราท่านทั้งหลายนำความ เป็นสัพพสิริมงคลเข้าสู่ตัวสู่ตนของเรานะโยมนะ แผ่เมตตาครอบจักรวาลแบบย่อๆข้าขอตั้งจิต อุทิศบุญนี้ เกิดแต่กรรมดีให้มีกุศล แก่สรรพสัตว์ อุบัติเวียนวนทั่วล่าสากล รับผลเร็วไว จงสบสุขสันต์ เลิกผานชีวิตเว้นทำความผิดเลิกคิดข่มขู่อภัยแก่กันชีวันชื่นชูเปี่ยมด้วยเอ็นดูชีพอยู่สลานจงสบสุขสมสางตมสิ้นโศกเรือนกายไร้โลก วิโยกใจผ่านกระเสมเปรมปีชีวีชื่นบาน ชีวีชื่นบาน พบผ่านโชคดีจงสบสุขใจกายใจผุดผ่องทุกภัยอย่าต้องเรืองรองราศีจงรักษาตนให้พ้นราคีด้วยสัจจะนี้จงมีสุขเทินสาธุ